สัจธรรมหนุนนำชีวิต ขอกราบนมัสการพระรัตนตรัยเป็นเบื้องต้น ขอความสงบเย็นและสิริมงคลจงบังเกิดแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ในโลกที่วุ่นวาย ความสงบภายในจิตใจ คือทรัพย์อันประเสริฐ เสียงแห่งธรรม เสียงแห่งบทสวดอันศักดิ์สิทธิ์ จะเป็นดั่งแสงสว่างนำทางใจให้พบความสุข ความร่มเย็น ความสำเร็จในชีวิต ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน น้อมนำจิตใจเข้าสู่สมาธิ เปิดใจรับกระแสแห่งบุญ เปิดโสตให้เสียงแห่งธรรมได้ไหลรินเข้าสู่ดวงจิต เปี่ยมด้วยพลังแห่งเมตตา สติ และปัญญา เพื่อเป็นพลังชีวิต และเครื่องนำทางสู่ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม อานิสงส์แห่งการสวดและฟังบทสวดนี้ ขอจงช่วยเปิดทางให้ท่านพ้นจากทุกข์ โรคภัย อุปสรรคทั้งหลาย ให้ท่านประสบแต่ความโชคดี เจริญรุ่งเรือง ปลอดภัย มีแต่สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิต ขอทุกท่านตั้งใจฟังด้วยจิตที่เลื่อมใส และร่วมกันสวดด้วยใจอันเป็นกุศล เพื่อแผ่บุญนี้แก่ตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอผลแห่งบุญนี้จงดลบันดาลให้ท่านมีความสุข ความเจริญ สมหวังในสิ่งอันพึงปรารถนา มีชีวิตที่เปี่ยมด้วยแสงแห่งธรรมและความสงบอันแท้จริง ขณะนี้ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่บทสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ บทนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อรหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้า ขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้า ขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะ บทสรรเสริญพระพุทธคุณ อิติปิโสภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อรหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ บทสรรเสริญพระธรรมคุณ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ บทสรรเสริญพระสังฆคุณ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษ เอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลิการณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ สัจธรรมหนุนนำชีวิต